สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพวกเรากลับมาเป็นลูกเรือและฆาตกรในเกม Super Sus
เย้
เย้
เป็นลูกเรือโว้ย
โอ้โห กดไลค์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 หลายๆคนเนี่ยถามหาเกมนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะและพวกเราเนี่ยก็เจอ
เออ
role ใหม่พอดีวันนี้เรามากับ role ทั้งหมดห้า role ด้วยกันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจาก role ลูกเรือ หนึ่ง นักมายากลเขาสามารถแปลงร่างเป็นผีและบินไปที่ไหนก็ได้อย่างอิสระและสามารถเลือกเกิดที่ไหนก็ได้แต่ต้องระวังถ้าในระหว่างที่แปลงร่างเป็นผีและดันมีคนเจอศพหรือทำให้ศพหายไปนักมายากลจะตายทันที สอง รปภ นักส่องกล้องในตำนานเขาสามารถวางกล้องวงจรปิดได้ถึงสามตัวคอยจับตามองผู้ต้องสงสัย และฆาตกรไม่ต้องน้อยใจไปเพราะเรามีเจ้าซุนหงอคงฆาตกรนักแปลงร่างสุดฮาไม่ว่าจะเป็นสิ่งของศพร่างโคลนของตัวเองหรือร่างโคลนของเพื่อนก็สามารถทำได้งานนี้ลูกเรือต้องสังเกตฉากดีๆบางทีอาจจะมีฆาตกรแปลงร่างเป็นสิ่งของก็ได้ฆาตกรคนต่อไปนักล่าค่าหัวฆาตกรคนนี้มีเป้าหมายถ้าทำภารกิจสำเร็จจะโจมตีอีกครั้งได้ไวขึ้นแต่ถ้าทำพลาดการโจมตีครั้งต่อไปจะนานแบบสุดๆ สุดท้ายโรกลางสุดปั่นแป้งเลือกเป็นคิวปิดมากามเทพสื่อรักจับคู่คนในยานผูกหัวใจเขาไว้ด้วยกันหากคนใดคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งจะตายทันทีวิธีการเอาชนะของคิวปิดต้องทำให้คู่รักเหลือรอดอยู่จนจบเกม และนี่ก็คือโรใหม่ของพวกเรา
โอ
เยอะจัดน่าเล่
น่าสนใจ
้
นมากแบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลยด้วย
อยากเป็นหงอคง
เฮ้ยมันเยอะมากจริงๆอ่ะเอ้ยฉันอยากเป็นตุนหงอคงเหมือนกันน่ะ
อยากเป็น
อยากเป็นน่ะ
อยากเป็นอะไรดีอ่ะพระถังซัมจั๋ง
เฮ้ย
อยากเป็นเศรษฐี
แต่สุดท้ายคนที่พวกนายอยากเป็นนายจะได้เป็นลูกเรือ
โอ้โคตรเศร้าอ่ะ
ไม่เอาหนูไม่อยากเป็น
ลูกเรือแน่เลย
ไม่เอา
ลูกเรือแล้วอ่ะ
กูว่า
อ้าวนะครับผม โรแรกจะเป็น ว้าวรปภรปภ
ฉันจะคอยดูยานอวกาศเอง
ฉันจะคอยดูยานอวกาศเอง แต่เราไม่ได้อยู่ในยานอวกาศ มา วู้ หุย โยนฟืนโยนฟืน อืม เฮ้ย นาซาทำอะไร นาซาทำอะไร ดูกล้องได้ไหม อืม เอ๊ะ ฉันแน่ฉันแน่มีคนเดินผ่าน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยก่อนนะนาซากด
ก็ได้
เฮ้ย
แล้วทำไมนาซากดอ่ะ
แล้วนาซากดโหวตแต่ว่านาซาตาย
ทุกคนฟังหนู
อ่า
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่า
หนูเนี่ยต้องการให้พวกเขารักกันแต่
อ้าว
คนนิรันดร
ช่วง
ให้พี่แป้งกับพี่ป๊อปรักกันแต่ถ้าว่าอยู่ดีๆพี่ป๊อปก็ล้มลงไปหนูคิดว่าการที่พี่ป๊อปล้มลงไปแล้วเจ๊แป้งไม่ตายเนี่ยแสดงว่าพี่ป๊อปอ่ะเขาคือนักมายากล
เอ้า
แล้วเจ๊แป้งอาจจะโรคอะไรก็ไม่รู้ก็ได้
อ๋อแล้วแป้งไปกดโหวตแล้วแป้งก็ตายโอ้คือป๊อปเป็นนักมายากลแล้วคราวนี้ป๊อปกำลังถอดวิญญาณอยู่ถ้าเกิดถ้าเกิดแล้วจังหวะแป้งไปเอ้าเห็นป๊อปแล้วไม่มีใครโหวตเอาแป้งไปตีปุ่มเอาแป้งก็ตายเลย
แป้งเขาไม่รู้ตัวไง
อยู่ๆมันก็สวมโลเป็นเป็นพระ
เอ้าคือไม่มีใครฆ่าอันนี้คือฆ่าเองสองคนนะ
ฆ่าตัวตายกันสองคนคือแบบ
โอ้โหนี่รักกันเกิน
ชาติหน้า
เฮ้ยคอนเทนต์จัด
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้แสดงว่าฆาตกรเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสองคนนี้
ไม่ไม่พี่อยู่อันนี้อันนี้เขาแบบ ทำตัวเองไม่มี
ไม่ไม่
คือ
คือรู้คือรู้
ก็ได้
เขาอาจจะมีหนึ่งในนั้นเป็นฆาตกรด้วยหรือเปล่า
เออ
เมื่อกี้
เอออันนี้ไม่แน่ใจแฮะ
พี่พี่แอบให้หินนิดนึงพี่รู้สึกว่าเมื่อกี้อีวานี่มูฟแปลกๆนะแต่ตอนนี้ผมจะไม่โหวตใครทั้งสิ้น
เฮ้ยผมทำอะไรผมก็
ใช่
เชื่อใจหนูได้นะ
ผมอ่ะเห็นอีวาเขายืนอยู่นิ่งๆแล้วผมก็วิ่งวิ่งผ่านเขาออกมาแล้วผมก็เจอตรงตรงกองศพอ่ะ
เข้าใจละ
ผมยืนดูเลยนิดนึงอะไรวะอะไรเอาเอาชิบหายแล้วอะไรเนี่ยปาปาปาเราต้องต้องทำอะไรเนี่ยเป็นรูปน้องเอาใจดอกไม้ไปเรียนย่าถ้าเกิดเราไม่ทำอ่ะโอ้อ้าวน้องน้องน้องอ่าโอเคเรียบร้อยต้องมาค่อยๆจิ้มเออเสียงอะไรวะอืมอืมไปวาร์ปดีกว่าเราไปเล่นเปียโนดีกว่าจ้าจ้าจ้าอืมเอ๊ะใครดับไฟอะดับไฟเอาเอาเอาเฮ้ยอะไรวะ
ทำไมตานี้มันไว จังวะ
ไม่รีบอ่ะ
เพิ่งฆ่าไปได้แค่คนเดียว
เดี๋ยวนะ ขอโทษทีแล้วเมื่อกี้แป้งตายด้วยเหตุผลอะไร
คุณไปโหวตทำไมไปโหวตป๊อปอ่ะ
คือ
อธิบายใหม่เหรอ
ต้องต้องบอกว่าผมอะเป็นนักมายากล
ใช่
แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือปุ่มอะไรเพราะว่ามันไม่แสดงหน้ามันไม่แสดงรูปก็เลยดันไปกดจดตายปั๊บ
มันคือปุ่มถอดวิญญาณ
เออตอนเมื่อกี้เนี่ยแม่ขออธิบายนิดนึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคิดว่าไอ้ปางเนี่ยเป็นคนฆ่าพี่ป๊อปและเห็นพี่ป๊อปหงายเงือบไปเลยรู้สึกว่าเป็นคนดีไงเดินเข้าไปโหวตทันทีพอโหวตเสร็จปุ๊บตายด้วย
เราไม่เห็นว่าตัวเองมีหัวใจเลยเหรอ
เออดิลืมคิดไปอะดิ
โอ้ แจงเห็นร่างโคลนของตัวเองด้วยอะเมื่อกี้
ฆาตกรสบายเกินไปแล้ว
ฆาตกรไม่ต้องทำอะไรเลยอะเนี่ย
ผมผมจะแจงฆ่าคนละคนคือจบฆ่าตายกันเอง
โอ้ยเซ็งอะแต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าโรที่พวกเราหยิบมาเนี่ยนักมายากลกับรปภเนี่ยคือฝั่งลูกเรือและส่วนฆาตกรนะคะจะมีซุนหงอคงกับนักล่าค่าหัวนะคะผมหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ย นักมายากลเป็นฝ่ายฆาตกรหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่ารอบแรกเราซ้อม
ซ้อมๆนะซ้อมๆ ขนาดผมได้เป็นลูกเรือ
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
ลูกเรือที่เป็นลูกเรือจริง มาทำ quest อ่ะเล่นเปียโน อะไรวะเนี่ย อืม โอ้โหเล่นเปียโนแล้วมานั่งเล่นเปียโน โอ้อย่างนี้นี่เองไอ้ยะ ตึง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  อ๋อ ต้องออกไปข้างนอกนะ ต้องออกไปข้างนอกมันมี quest ตรงนี้ด้วยอุ้ย is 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 เฮ้ยอะไรวะน่ะ เอ้า เอ้า
ว่าไงครับ
อะไรอะ
อะไร
ผม
เกิดอีหยังขึ้น
ผมเจอศพพี่อิว
ตรงไหนครับ
ตรงไหน
เมื่อกี้ผมอยู่กับคุณ
ทางขวาก็คือจากจากที่ผมเจอแป้งกับปางอ่ะ แล้วเดินขึ้นไปอ่ะตรงสวน น่าจะเป็นโซนสวนอ่ะ เจอเลย
พี่ป๊อปมาจากทางนั้นค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เมื่อกี้พี่เดินคู่ขนานกับเรามาเลยเนาะปาง
ใช่
ไม่ใช่พี่ออกมาทางสวน
อ้าว
อ้าวเมื่อกี้คนตายที่สวนไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่แต่ว่าพี่แพ้ไม่เห็นใครเลยไม่ไม่เห็นศพเลย
พี่ป๊อปดูเลิ่กลั่กมากอ่ะหน้าตา
เดี๋ยวเดี๋ยว คือถ้าคุณจะสงสัยผมอ่ะอ่ะจับตาดูผมเลยแต่ผมยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ใช่ผม
ยืนยันความ
ใจ
นะ
พอดีเป็นแพนด้าไงพูดไม่ชัดความบริสุทธิ์ใจ
แต่จริงๆคือแป้งก็น่าสงสัยเพราะว่าเขาเขาเดินลงมา
อย่าสงสัยเจ้
ไม่ครับผมไม่มีการสงสัยผมเกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะว่าผมและปางเนี่ยเราเป็นพี่น้องสุด
ร่วมสาบาน
สายเลือดสัมพันธ์
แปลกๆแปลกๆปกป้องกันแปลกๆนะเนี่ย
อ๋อแปลก
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่าผมกับปางมีพิรุธแต่ว่าผมกำลังเล่นยากกันอยู่
เล่นยาก
เราผูกเนื้อยากกันเล่นอ่า
เล่นยากแล้วผูกไม่ว่า
ข้ามให้ก่อนนะข้ามให้ก่อนนะ
งานการไม่ทำเหรอ
ผมกำลังทะเลาะ
วันนั้นเราแต่เล่นยาก
โอ้ย
ไม่มีใครถูกโหวต เอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงอ๋อนี่ดูกระจก อ่าเฮ้ยเฮ้ยป๊อปป๊อปป๊อปเมื่อกี้เห็นป๊อปเดินไปทางนี้ อ่าป๊อปอยู่ห้องนี้ เราไปไหนต่อ ห้องหายไปไหนวะเฮ้ยไอ้แป้งเอ้าป๊อปมาเดินมานี่ อืมเฮ้ยเห็นวิญญาณ ดนตรี เฮ้ยมีโดรนมีโดรนป๊อปอยู่ห้องโดรน เอาละเอาละ เฮ้ย อันนี้เล่นยังไง หยอดเหรียญอ๋อหมุนหมุนหมุน เครื่องทำนาย โอ้ ขึ้นไปข้างบนต่อ ตรงนี้มีชาโม่กับปาง เฮ้ย เขาทำอะไรกันชาโม่ปางโอ้มันมันยืนยืนออกันตรงนี้โอ้ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ มีการทำนายเกิดขึ้นครับ เฮ้ยรอบนี้มีคนตายคนนึง มีคนตายคนนึง ใครตายใครตาย มาเดินกับปาง อืมมาขุดสมบัติอ๋อตรงนี้ ว้าวโอเคอะ ฮ่า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ชนะได้ยังไงอ่ะ
เอามาเหลือ
เอาเป็นคู่รักเหรอ
ใน
เดี๋ยวนะ แสดงว่าเมื่อกี้เหลือเหลือคนน้อยมากจนคู่รักเหลือคู่สุดท้ายจนทำให้พี่โม่เป็นฝ่ายชนะอย่างนี้เหรอ
ในฐานะพ่อซื้อเนี่ย
พ่อสื่อ
ภูมิใจ
พ่อสื่อพี่พ่อสื่อ
อ๋อเหรอพ่อสื่อเหรอ ฉันภูมิใจ
พวกพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ใช่แล้วประเด็นคือตอนแรกฉันคิดว่าฉันกับจุ๊บแจงเนี่ยจะจะชนะอยู่แล้วนะ
เออเมื่อกี้คือถ้าฆ่าพี่โม่แต่เหลือห้าวิอะพี่
คือประเด็นคือเมื่อกี้พี่พี่กำลังถอดจิตอยู่เว้ย
พี่
ไม่พี่
ไปไหน
ผมผมไม่ได้ฆ่าพี่ผมเป็นคิวปิด
ไม่คือของพี่อิ๋วอะ
แล้วคุณแล้วคุณเอาศพผมไปแล้วผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือเจนอธิบายให้ฟังพี่อิ๋วว่าถอดถอดจิตตัวเองอยู่แต่มีคนไปเจอศพพี่อิ๋วแล้วโหวตก่อนที่พี่อิ๋วจะเกิด
ใช่เออ
คุณต้องหาที่ถอดจิตแบบดี
เออคุณไม่
คุณอ๋อคือนั่นถอดจิตอยู่เหรอ
เออพี่อิ๋วถอดจิตอยู่
ไม่มีใครเขาฆ่ามันเลย
เดี๋ยวนะแล้วทุกคนเราสงสัยอะไรผมบอกผมเป็นคนฆ่านู่นนี่นั่นเวอร์
พี่ป๊อปน่าสงสัยอะ
ๆตาคุณน่าสงสัยสุดเลยอะ
พี่อิ๋วต้องไปถอดจิตแบบว่าที่แอบหน่อยนะไปถอดจิตในห้องน้ำอะไรอย่างงี้
ไอ้เรื่องแพนด้า แพนด้าแดงแล้วชื่ออะไรนะแพนด้าป๊อป